ได้ลองขับกันซักทีนะครับ กับรถไฟฟ้า zeekr 7X คันนี้ที่เขาบอกว่าจะเปิดตัวมาฆ่า Tesla Model Y คลิปนี้ครับเราจะรีวิวจัดเต็มให้ทุกคนได้รู้กันทั้งรุ่นเริ่มต้นรุ่นท็อปดูว่าช่วงล่างอัตราเร่ง feeling การขับขี่จะเป็นยังไงบ้าง รวมถึงลุยขับออฟโรดให้ได้รู้กันไปเลย ทุกคนครับผมออฟจากที่สุดนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่นี่เลย เขาใหญ่ฮะ อ้าว แล้วเราจะมาขับเจ้าคันนี้ครับ zeekr 7X ให้ทุกคนได้รู้กัน สมกับที่ใครหลายคนรอคอย บอกว่าโอ้โหมาโชว์ตัวนานเหลือเกินเมื่อไหร่ฮะจะเปิดโอกาสให้คนไทยได้ลองขับ วันนี้เราจะเต็มให้ทุกคนได้เห็นกันแน่ๆนะครับเราเนี่ยเคยทำคลิปเจาะลึกไปแล้วนะ เรื่องสเปคนะครับคันที่ขายไทยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทั้งภายนอกภายในจุดแตกต่างกันระหว่างแต่ละรุ่นย่อย ใครอยากดู detail เจาะลึกก็ไปย้อนดูคลิปนั้นได้เลยนะครับแต่มาทวนกันหน่อยนะก่อนที่เราจะไปขับกันนะครับ zeekr Thailand เนี่ยเอาเจ้า 7X มาขายทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นเป็นรุ่น Long Range Rear Wheel Drive ครับ เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง แล้วก็รุ่นท็อปครับ All Wheel Drive มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4ล้อ ถามว่าออปชันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะ ต้องบอกว่าน้อยกว่าที่คิด อย่างแรกเลยครับ ด้านนอกถ้าเป็นรุ่นท็อปจะเพิ่มไฟ LED Stargate มา 93 นิ้ว LED 1,831 ดวงโอ้จะเยอะไปไหนนะฮะ แล้วก็โลโก้ฝังอยู่ในแถบ Stargate ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นอย่างคันนี้ครับ นี่โลโก้จะอยู่บนฝากระโปรงนะ อยู่คนละตำแหน่งกัน แล้วก็ล้อนะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยได้เป็นล้อฟอร์ด21 นิ้ว พร้อมยาง Continental Eco Contact 7 ครับ ขนาด 265/40 แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี้ยจะยาง 19 นิ้ว พร้อมยางขนาด 255/50 นะครับ คือยางเนี่ยจะหน้าเนี่ยแคบกว่าหน่อย แต่ว่าแก้มยางเนี่ยจะหนากว่านะครับ แล้วก็ตัวเบรกครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปจะได้คาลิปเปอร์สีส้ม พร้อมผ้าเบรกจาก Akebono แม่ใครสายซิ่งรถญี่ปุ่นจะรู้จักกันดี แล้วก็ช่วงล่างนะครับ รุ่นท็อปได้เป็น Air Suspension สามารถปรับความสูงได้ตั้งแต่ 16 ถึง 23 เซน แล้วก็เป็นแบบระบบ CCD ด้วยก็คือปรับครับโช้คอัพเนี้ยตามสภาพการถนนล่วงหน้า เพื่อให้คนนั่งในรถนุ่มนวลมากที่สุด นอกจากนั้นครับก็จะมีสเปคเนี่ยประตูเป็นประตูไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ส่วนด้านในของตัวรถครับเบาะหนังก็จะเป็น Nappa แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีม่านตรงกระจกเนี่ยปรับด้วยไฟฟ้าด้วย ที่เหลือออปชันนี้เรียกได้ว่าแทบเนี่ยจะเหมือนกันเลย อีกจุดหนึ่งครับที่แตกต่างกันคือขุมพลังอย่างที่บอกไปครับ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังครับ 416 แรงม้า 440 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100 ตามสเปคเขาบอกว่าที่ 6 วินาทีครับ แต่ถ้ารุ่นท็อปนะรุ่น Performance All Wheel Drive ครับ จะเพิ่มมอเตอร์ด้านหน้าขึ้นมากำลังรวมสูงสุด ขยับเพิ่มขึ้นเป็น 637 แรงม้า แรงบิดสะใจ 710 นิวตันเมตร โอ้โห อัตราเร่ง0ถึง100ทำได้ใน 3.8 วิ เดี๋ยวเราจะ test กันดูฮะว่าได้จริงไหมนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เหมือนกันทุกรุ่นย่อยนะ เป็นแบตครับจาก CATL ขนาด 100 กิโลวัตต์อาวแบตตัวนี้ชาร์จไวมากๆ 420 กิโลวัตต์เขาบอกว่าชาร์จแบตจาก 10 ถึง 80%เนี่ยในเวลาเพียงแค่ 16 นาทีเท่านั้น อ่ะว่ากันแล้วฮะ ขับจะเป็นยังไง ไปขับกันเลย
Switch.
อัตราเร่งสุดถึง100ไป โอ้โห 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 โอ้ยทุกคน 3.83 โอ้โหต้องบอกว่านี่ขนาดฮะขับแบบทางขึ้นเขาหน่อยๆนะ โอ้โหแล้วต้องบอกว่าในรถเรานั่งกันอยู่3คนนะครับแสดงว่าสเปคที่เขาบอกเนี่ยใน 3.8 วิทำได้จริงนะ โหจี๊ดจ๊าดจริงๆและ 80 120 ครับช่วงเร่งแซงเนี่ย 1.69 วิโอ้ย นี่มันรถกระชากวิญญาณชัดๆอะไรเนี่ยมันจะเร็วกันขนาดนี้นะครับอันนี้ช่วงล่างเนี้ยเราปรับเป็นแบบสปอร์ตนะครับแต่ว่าความสูงเนี่ยเป็นแบบปกติ นะเนี่ยอันนี้จะมีบอกไว้อยู่นะครับอันนี้คือข้อดีของตัว Top Performance แหละที่ช่วงล่างเนี่ยมันเป็นแบบถุงลม นะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองดูพวงมาลัยนะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้พวงมาลัยเราตั้งโหมดสปอร์ตไว้นะครับ อ่ะไป ลองดูครับ นี่ความแม่นพวงมาลัย นี่50โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไม่น่าเชื่อจริงอ่ะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ตอนแรกเนี่ยเห็นทรงรถนึกว่าทรงแบบอันจริงนะทุกคนลุงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเฮ้ยพอเข้าโหมดสปอร์ตเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆเดี๋ยวรอบนี้ครับเรามาลองทดสอบเนี่ยเรื่องการเบรกว่าระยะเบรกจะเป็นยังไงลองสุดๆกันดูไปเลย นะครับตากล้องพร้อมไหมเตรียมถุงอ้วกเรียบร้อยนะฮะ <laughs> ไปสุดเบรกสุดครับ นี่ไป โอ้ยกระชากวิญญาณอีกแล้ว เนี่ย100เบรก โหยนี่เรากดสุดเลยนะหันหลังไปมองตากล้องจากจุดป้ายเนี่ยนิดเดียวเอง โหนี่แหละฮะแล้วก็ไฟฉุกเฉินเนี่ยจะกระพริบขึ้นมาก็เป็นระบบเรื่องความปลอดภัย safety ของเขานะครับ อันนี้แหละจานเบรก Akebono ผ้าเบรกของเขานะฮะ ที่เขาเนี่ยมีการ up ขึ้นมาในรุ่น Top Performance เดี๋ยวมีโอกาสเราจะลองดูนะครับว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี้ย Rear Wheel Drive Long Range เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เนี่ยลองเข้าโค้งดูดิทุกคนค่อยๆเพิ่มความเร็วอีกหน่อย นะอันนี้เราขับรอบ2แล้วเนี่ยตรงนี้โค้งแคบเนี่ยลองดูต่อให้เติมคันเร่งไปเนี่ย โอ้ย เนี่ย โหเมื่อกี้แทบไม่แผ่วเลยนะฮะ คนคุมรถนั่งข้างเนี่ยมองค้อนนะ โหไม่ธรรมดาจริงๆเนี่ยโหมดสปอร์ตเดี๋ยวเราลองดูนะพวงมาลัยแบบ comfort บ้างจะยังโอเคอยู่หรือเปล่าเข้าความเร็วเนี่ย50 60 คุยนี่มัน comfort จริงไหมเนี่ย <laughs> คือต่อให้เราต้องการเนี่ยการบังคับควบคุมแบบทันใจเฮ้ยมันยังใช้ได้ แล้วที่สำคัญตัวรถแทบไม่มีอาการโยก ทุกคนเห็นในคลิปแล้วจะรู้เลยครับว่านี่แหละคือจุดเด่นของช่วงล่างแบบถุงลม และเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองกันดูครับ ในด่านที่สำคัญที่สุดว่าเป็นยังไงบ้างคือสลาลอม ดูครับอาการ body roll ซ้ายขวาของตัวรถพวงมาลัยสปอร์ตจัดทุกอย่างเต็มที่ช่วงล่างความสูงมาตรฐานนะครับไม่ได้ปรับให้เตี้ยลงนะ นี่เลยครับพร้อมสลาลอมไป โอ้โห นี่ความเร็วแบบ50และเขาจัดกรวยเนี่ยค่อนข้างแคบเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย performance ตอบคำถามนะครับช่วงล่างถุงลมแบบนี้ถือว่าสอบผ่านเลยทีเดียวนะส่วนเรื่องเสียงครับเอาจริงเนี่ยเสียงยางก็น้อยกว่าที่คิดนะเสียงลมนะเวลาขับที่ความเร็วเมื่อกี้ช่วงทดสอบอัตราเร่งไป120 130เนี่ยเฮ้ยแทบไม่มีเลย ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เฮ้ยเบื้องต้นถือว่าประทับใจเลยนะกับการขับเจ้าคันนี้นะครับตัว performance เดี๋ยวเราไปลองเนี่ยอีกคันกันบ้างดีกว่า เราสลับขึ้นมาแล้วนะครับรุ่น long range เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงครับ416 แรงม้า410 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100ไปกดสุดโหมดสปอร์ต เฮ้ยมีเสียงจำลองอันนี้เราเปิดเสียงจำลองด้วย
60,
โอ้
90, 120,
โอเคครับอันนี้ชัดเจนนะ คือต้องบอกว่ามันก็ยังดึงอยู่นะครับแม้ว่าเป็นทางขึ้นเนินนั่ง3คนเหมือนเดิมนะอันนี้ครับ0ถึง100เราทำได้ที่ 6.01 วินาทีช่วงเร่งแซงครับ80 120 อยู่ที่ 2.98 ไม่ถึง3วิเฮ้ยผมว่าเพียงพอแล้วนะสำหรับใครที่ไม่ได้แบบโอ้โหต้องการความรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะผมว่าเพียงพอนะอันนี้พวงมาลัยเนี่ยเป็นโหมดสปอร์ตเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างหนักนะทำไมผมรู้สึกว่ามัน หนักกว่าตัว performance เมื่อกี้นิดนึง เดี๋ยวเรามาลองดูครับเรื่องของความคมพวงมาลัยดูว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ความเร็วใกล้เคียงกันครับ60โอ้โหเฮ้ยสูสีนะ สูสีคู่คี่เลยพวงมาลัยนะฮะก็ใกล้เคียงกันมากๆนะจาก balance ของตัวรถแล้วก็ต้องบอกว่าหน้ายางเนี่ยมันต่างกันหน่อยนึงด้วยนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เองหน้ายางเนี่ยมันจะกว้าง255นะครับแล้วก็แก้มยางเนี่ยจะหนากว่าอาจจะส่งผลเนี่ยต่อเรื่อง การขับขี่ได้นะครับการทรงตัวเดี๋ยวตอนนี้เรามาลองเรื่องเบรกครับว่าแตกต่างกันหรือเปล่า ไปอีกทีนึงนี่ยับสุดโอ้เสียงนี่ พยายามจะไม่เร้าใจ
90,
เฮ้ย ใกล้เคียงกันมากๆนะมองย้อนกลับไปนะฮะต่อให้ไม่ได้เป็นผ้าเบรก Akebono นะฮะแต่ก็โอเคเลย เรื่องเบรกไม่ใช่ปัญหาของคันนี้ไม่ว่าคุณจะขับรุ่นไหนก็ตามแต่มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับกับเรื่องของความแรงด้วยไงเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเราขับรุ่น Performance มันมาด้วยความแรงที่มากกว่าแต่ว่าไม่ว่าคุณจะขับยังไงฮะกดเบรกไปสุดเนี่ยเขาคำนวณมาแล้วว่าให้มันได้ระยะเบรกที่ไล่เลี่ยกันนะ ตอนที่เราลองดูโอเค เนี่ยดูฮะช่วงล่างนะ อาจจะสงสัยใช่ไหมว่าเป็นยังไงฮะ body roll ของตัวรถโอ้โห ดูดิ ตัวนี้ก็เอาอยู่
60.
นะลองแกล้งออกนี่หักดู ไม่ออก <laughs> ยังไงก็ไม่ออกฮะนี่มันรถหรือตุ๊กแกกันแน่เนี่ย แล้วก็อีกเรื่องที่ใครหลายคนอยากจะรู้มากที่สุดนะครับว่าช่วงล่างเองเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะจริงไหมคือบางคนบอกว่าส่วนต่างราคามันนะครับน่าจะเกือบๆ 200,000 บาทเนี่ยแต่ว่ามันได้ช่วงล่างถุงลมขึ้นมาเนี่ยฟีลลิ่งการขับขี่มันจะแตกต่างกันขนาดไหนกันเชียวนะเดี๋ยวเราจะรู้กันเนี่ยในด่านสลาลมดูว่าอาการโยกของตัวรถนะครับมีความแตกต่างกันมากหรือน้อยขนาดไหนอันเนี้ยเอาให้ได้รู้กันไปเลยนะครับ กดไปเลย อัตราเร่งเนี่ยตามชัดเจน
60.
คือจากที่เราลองดูนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมในคลิปจับสังเกตได้ไหมครับแน่นอนว่าพอมันไม่มีช่วงล่างถุงลมครับที่มาคอยชดเชย balance ของตัวรถแล้วก็ไม่มีระบบ CCD นะที่อ่านสภาพถนนแล้วก็พยายามเนี่ยทำให้รถเนี่ยโคลงตัวน้อยที่สุดมันก็มีอาการโคลงเพิ่มขึ้นมาเนี่ยหน่อยนึงชัดเจนนะอันนี้คือช่วงล่างถุงลมเนี่ยทำได้ดีกว่าแน่นอนแต่ถ้าถามว่าคันนี้มันน่าเกลียดขนาดนั้นไหมมันย้วยมันแบบช่วงล่างไม่ไหวเลยแตกต่างขนาดนั้นเฮ้ยมันก็ยังมั่นใจในการขับขี่อยู่นะครับให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือ feeling ของรถที่กำลังเข้าโค้งอยู่นะครับคนนั่งหลังถามตากล้องเนี่ยก็ยังอยู่ดีนะครับยังไม่อ้วกใช่ไหมยังอยู่นะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราลองให้ดูอีกทีหนึ่งชัดๆเนี่ยลองหักเยอะๆเนี่ยลองหักเยอะๆให้เห็นเนี่ยตั้งใจหักเยอะๆเนี่ยเห็นไหมครับมันมีอาการเนี่ย body roll เพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยแต่เมื่อกี้คือผมพยายามแกล้งตัวรถนะมันยังได้หนึบขนาดนั้นเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นโหยแม่อยู่ที่ราคาแล้วแหละว่าส่วนต่างเนี้ยเราอาจจะซื้อรุ่นไหนดีถือว่าไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับเขามีจัดสนามออฟโรดเนี่ยให้เราได้ลอง test ด้วยโดยเอารุ่น Top Performance เนี่ยที่เป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับเอามาทดสอบแบบลุยแน่นๆยังไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นครับเนี่ยเราเข้ามาที่โหมดการขับขี่นะครับในเมนูแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างครับเห็นปะมันจะมีความสูงช่วงล่างต่างๆนานาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะมีคำว่าโหมดออฟโรดกดบวกขึ้นไปนะครับอย่างที่บอกมันจะยกความสูงของตัวรถขึ้นครับต่ำสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น23เซนเป็นระยะสูงสุดเพื่อให้เราเนี่ยขับลุยผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายแต่จริงไหมไปดูกัน ขับออกไปเลย ช้าๆนะโอ้โหแค่เปิดก็นี่ครับ เขาเรียกว่าเนินสลับ ชิวๆชิวๆตัวรถเนี่ยมันจะมีอาการล้อลอยนะครับ ล้อลอยบางล้อ แล้วค่อยๆไป ไม่ไปได้แต่ด้วยความเป็นถุงลมนะ นุ่มเชียร์ แต่ต้องค่อยๆไปนะครับทุกคน อย่าขับเร็วนะ เดี๋ยวรถเหินขึ้นมาเนี่ยโห ช่วงล่างถุงลมนี่ ซีดเลยนะครับ เนี่ยการเก็บแรงสั่นสะเทือนนะครับจากพื้นนี่พื้นหญ้านะมีหินมีกรวดอยู่ ใช้ได้อันนี้แหละฮะคือความมหัศจรรย์ของช่วงล่างถุงลม โอ้อันนี้แคบๆนะให้ดูวงเลี้ยว พอไหวอยู่เซ็นเซอร์ก็มีร้องบ้างเนี่ยดูข้างนอกเนี่ยทางหินเนี่ย เห็นชัดเจน เนี่ย ปกตินะถ้าทางแบบนี้นะฮะโอ้โห มีร้องแล้วแหละ แต่อันนี้ครับไม่ต้องร้องเพราะไม่ใช่รถเราเอ้ยพอช่วงล่างถุงลมนี่แหละครับเดี๋ยวเราลองขึ้นเขา เนี่ยครับแรงบิด710นิวตันเมตรดูทางสูงชันแบบนี้ครับแค่ไหนก็ไปถึงนะฮะไป คนนั่งข้างๆเรากำกับมาแล้วนะครับไม่ต้องเหยียบเยอะนะฮะแค่แตะเลี้ยงเบาๆเพราะว่าแรงบิดมันเยอะอยู่แล้วครับยังไงก็ขึ้นได้เนี่ย มันมีอาการลื่นนะ จากผิวแบบทรายอะไรอย่างนี้นะครับแต่ traction ของตัวรถเนี่ยมันก็ควบคุมได้นี่ เหมือนขับรถเข้าบ้านอะ ชิลๆนี่ขับขึ้นไปเลย สบายสบาย เดี๋ยวเราจะลงทางเดิมจากเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเขามีระบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าการควบคุมการลงทางลาดชันแล้วกดเปิดซะหน่อย นะครับให้เดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นยังไงไม่ต้องแตะคันเร่งเลย ใช่ไหมครับเดี๋ยวตอนลงเนี่ยมันจะชิวๆแตะเบรกเบาๆนิดเดียวครับแล้วปล่อยครับนี่ผมไม่ได้แตะอะไรเลยนะเท้าลอยอยู่นะทุกอย่างควบคุมเองครับนี่ตัวรถของเขา เบรกก็จะจับครับแล้วก็ค่อยๆให้รถเนี่ยลงเองนี่อย่างกับเล่นรถไฟเหาะนะ ดูทางข้างหน้าโอ้โห ชันใช้ได้เลย นะครับเนี่ยค่อยๆจุ่มลง รถมีอาการลื่นๆนิดนึงแต่ว่า traction ตัวรถมันก็จะทำการเนี่ยควบคุมให้เอ้ยสบาย นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วก็แตะคันเร่งแล้วก็ไปต่อได้นะครับนี่ขึ้นใหม่ฮะ โอ้โห เหมือนเล่นรถไฟเหาะจริงๆ เราจะผ่านทางหินนะครับ นี่ ชาวร็อกนี่ชอบแน่ๆนะครับดูว่าการควบคุมตัวรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างต้องบอกทุกคนนะว่าพื้นฐานรถมันเป็น SUV นะครับ บอกไว้ก่อน มันเป็น SUV มันไม่ใช่รถกระบะใครที่คาดหวังว่าจะเอาไปขับลุยๆนะนี่เห็นไหม นี่ความเร็วสักโอ้โหแค่นี้ก็ปกติเราไม่ขับแล้วนะสงสารรถ30 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ ดูเสียงนี่ทุกคน การเก็บแรงสะเทือน นี่ช่วงล่างของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยแต่โหมดออฟโรดเนี่ยมันจะทำงานได้ครับจนถึงความเร็วเนี่ยประมาณสักไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วมันก็จะตัดออกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอาไว้ใช้เนี่ยตอนที่ความเร็วเนี่ยต่ำๆเท่านั้นนะอย่างเนี้ยเราก็ลง ปึ๊บ โอ้โหเนี่ยดูดิ คือมันให้เรายังรู้สึกถึงพื้นผิวถนนอยู่ว่าเมื่อเป็นทางขรุขระมันมีหินมีอะไรอย่างนี้นะ นี่ครับเป็นหลุมสลับลองดูครับเป็นยังไงความสูงใต้ท้องรถ23 เซนจะเอาอยู่ไหมนะ นี่สลับ โอ้โห ชิวๆนะฮะ ยังกะขับอยู่ถนนพระราม 3ระดับความนุ่มนี่ใกล้เคียงกันเลยโอ้โหซับดีซะเหลือเกิน พอเจอแบบทางขรุขระต่างระดับเยอะๆมันก็มีอาการตึ้งนิดนึงแต่พอมันตึ้งปุ๊บแล้วมันก็อยู่เลยนะครับนี่ก็มีเซ็นเซอร์กะระยะกล้องรอบคันก็จะทำงานนะเวลามันตรวจพบสิ่งกีดขวางครับเพื่อให้เราเนี่ยมองเห็นได้ง่ายขึ้นตามจุดอับจุดบอดต่างๆวงเลี้ยวคันนี้ เป็นยังไงบ้างและที่สำคัญนี่ครับ ลุยน้ำนี่ <laughs> เขาก็มาโชว์ครับนี่ให้เห็นว่า น้ำน้อยแต่ลุยได้นะนี่ เป็นแบบนี้มีลื่นนิดนึงถลายแต่ตัวรถเนี่ยก็ช่วยขึ้นมาได้เนี่ย เห็นไหมมันลื่นแต่มันก็เอาอยู่เนี่ยแหละครับคือระบบจัดการของตัวรถเนี่ยที่เขาเซตมาเพื่อรองรับโหมดออฟโรดนอกเหนือจากการปรับความสูงเพียงอย่างเดียวนะครับมันก็มีระบบหลายอย่างเนี่ยที่มันทำงานอยู่ร่วมกัน นี่แหละครับให้เรามาลองออฟโรดแบบกรุบกริบดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเบื้องต้นก็เห็นว่าถ้าถึงยามคับขันต้องผ่านอุปสรรคเฮ้ยมันก็ทำได้พอตัวเหมือนกันนะ จากที่เราได้ลองขับกันนะครับถ้าถามว่าทั้ง2รุ่นย่อยนี้เหมาะกับคนกลุ่มไหนเราจะเลือกรุ่นย่อยไหนดีนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบบ performance การขับขี่ให้รู้สึกถึงพื้นถนนเข้ามาในห้องโดยสารนะครับแต่ว่ายังคงความมั่นใจในการขับขี่ได้อยู่อัตราเร่งพอประมาณ0 ถึง 106 วิเนี่ย80 120 ไม่ถึง3วิถือว่าเพียงพอแล้วและไม่ต้องการความสวยงามจากภายนอกออปชันเนี้ยจุดแตกต่างจากรุ่นท็อปที่ผมได้เล่าไปนะครับผมว่ารุ่นเริ่มต้น Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยค่อนข้างเหลือๆเนี่ยเพียงพอแล้วนะลำโพงก็ได้แบบเหมือนกับรุ่นท็อปเลยเสียงเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าแม่อยากได้ความหล่อครบจบจากโรงงานและชอบความแรงแบบกระชากวิญญาณปู๊ดขึ้นไปแบบนั้นนะครับรวมถึงแบบมีคุณภรรยา ลูกเด็กเล็กแดงผู้สูงอายุนั่งบนรถและอยากแบบจะขับในเมืองปรับช่วงล่างถุงลมให้นุ่มสบายเนี่ยก็ต้องไปตัวท็อป Performance เลย อันนี้ผมว่าชัดเจนแยก character ของคนที่ต้องการรถ 2 รุ่นเป็นอย่างดี แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนครับได้แบตใหญ่ด้วยกันทั้งคู่มิหนำซ้ำรุ่นเริ่มต้น Long Range เนี่ยได้ระยะทางเนี่ยเยอะกว่ารุ่นท็อปด้วยซ้ำไปนะเพราะมอเตอร์มันตัวเดียวนะครับไม่ว่าจะรุ่นย่อยไหนเนี่ยมารองรับการจ่ายไฟอุปกรณ์ภายนอกหรือ V2L เนี่ยสูงสุด 3.3 กิโลวัตต์หรือ 3,300 วัตต์ก็เอามาออกแคมป์เนี่ยแบบนี้ได้สบายเลยนะครับแล้วก็สีตัวรถเนี่ยมีให้เลือก4สี สีภายนอกจะจับคู่กับสีภายในนะครับถ้าภายนอกเลือกสีขาวหรือสีดำภายในก็เป็นสีดำล้วน แต่ถ้าคุณเลือกสีดำหรือสีเขียวอย่างคันนี้ ต้องบอกว่าคนสนใจเยอะมากๆ เวลาออกแดดเนี่ยแม่มันจะมีความเขียวขึ้นนะฮะเวลาอยู่ในร่มมันจะออกดำๆเข้มๆแบบนั้นนะครับผมภายในจะคู่กับสีม่วงขาวเป็นสีโทนอ่อน ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วแหละว่าคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับรีวิวฉบับเต็มดูว่าการกินไฟจะเป็นยังไง ขับในเมืองนะครับเจอถนนเรียบผิวพระจันทร์เนี่ยเหมือนถนนพระราม3แบบนั้น จะไหวไหมเวียนหัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีคลิปฉบับเต็มทุกคนได้รู้กันแน่นอน และคุณผู้ชมนะครับมีคอมเมนต์ยังไงก็มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย และอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วย วันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายแม่นอนแคมป์ตอนนี้ร้อนไปหน่อยนะทุกคน